เอาล่ะ อัลบั้ม ALTER EGO ของน้องลิซ่ามีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจไม่หยุดไม่พักนะคะ ทั้งคอนเซปต์อัลบั้มเนื้อหาเพลง รวมถึงศิลปินระดับโลกมากมายที่จะมีส่วนร่วมในอัลบั้มนี้นะคะ ALTER EGO นะคะเสิร์ฟจุกๆ มีนักร้อง หก คนด้วยกันบวกกับ ALTER EGO อีก ห้า ตัวนะคะ เท่ากับระเบิดจักรวาล list รายชื่อเพลงรัวๆนะคะ Doja Cat Future และ Megan Thee Stallion นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งอเมริกา เร ลอนดอน โรซาเลีย สเปน Tyla แอฟริกา และลิซ่าเอเชียนะคะ ถือว่าเป็นการรวมตัวศิลปินมากมายหลายทวีป มาจบกันที่ ALTER EGO ของน้องลิซ่าค่ะ น้องลิซ่าชีเสิร์ฟหนักๆมากเลยนะคะ หก ศิลปิน หก สไตล์มาลงในอัลบั้มนี้ ยังไม่รวม ALTER EGO ของลิซ่าอีกทั้งหมด ห้า ตัวรวมกัน รวมทั้งหมดนะคะ ในอัลบั้มนี้มีทั้งหมด สิบห้า ตัวด้วยกันค่ะ Born Again ที่ featuring Doja Cat และเรปล่อยออกมาแล้ว New Woman featuring กับโรซาเลียปล่อยออกมาแล้ว เหลือ สาม ตัวนะคะ ก็คือ สาม เพลงค่ะ ก็จะมีศิลปินมาเสิร์ฟจุกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Fuck Up the World นะคะที่ featuring Future แล้วก็ Rapunzel featuring กับ Megan Thee Stallion นะคะ แฟนๆ ต่างก็บอกว่าครั้งนี้นะคะลิซ่ากับเมแกนไม่มี ซี จี ไม่ลอยแล้วนะคะ ไม่โป๊ไม่มีฉากหลังลอยแล้วนะจ๊ะ เหมือนครั้งก่อนที่เพลง เอส จี นะคะ ที่น้องลิซ่ายังอยู่กับ YG Entertainment ค่ะ รอบนี้ค่าย LLOUD Company ของน้องลิซ่าทำถึงทำเกินค่ะ บวกกับ When I'm With You นะคะที่ featuring กับ Tyla ที่แฟนๆ ก็คาดว่าน่าจะรู้กันนะคะว่าต้อง featuring กันแน่ๆ ที่เราจะได้เห็นทั้งลิซ่าและ Tyla อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ในสตูดิโอรวมถึงก็มีรูปภาพมากมายออกมาบนโซเชียลมีเดียค่ะ ในคอนเซปต์ ห้า แอล นี้ ห้า เวอร์ชันนะคะ เมื่อเรียงต่อกันก็จะเป็นรูปดาวพอดีค่ะสำหรับ ห้า สาวลิซ่าเตรียมตัว world tour รอบโลกได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรชีลิซ่าเสิร์ฟหนักหนักมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใยวิกกี้นี้น่าจะเป็น leader ตัวแม่ตัวมัมตามที่แอดมินเข้าใจนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่าฉีกลุคฉีกสไตล์สวยไม่ซ้ำจำไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นลิซ่าคนเดียวกันก็เถอะค่ะ เพราะว่าก็แบ่งออกก็ดูออกอะค่ะว่ามีใครเป็นตัวละครอะไรบ้าง วิกกี้นะคะคือตัวเด่นคืออยู่ตรง center พอดีค่ะ เป็นสาวสวยเลิศเชิด feel แบบ leader ยายสปีดี้นี้ออกแนวไปทางแบบรถซิ่ง ความเท่ความ fierce feel แบบมาวะมาเลย ส่วนใหญ่ซันนี่นี้ออกแนวน่ารักอ่อนหวานอ่อนโยน รักสัตว์อุ้มน้องแมวด้วยค่ะยายกีกี้นี้คือจะเป็นแนวแบบมีความเป็นแฟชั่นบินบินหน่อยๆแบบว่าไงจ๊ะ ส่วนโลซี่นี้ก็จะออกแนวเท่ๆแมนๆคุยกัน ด้วยความที่มีผมแบบลุคผมสั้น feel แบบพี่ว่าไงว่าไงอะไรประมาณนี้ค่ะ แฟนๆต่างก็บอกว่าโอ้ยน้ำตาจะไหลค่ะ ทั้งมีเพลงศิลปินมากมายคือมารวมตัวกันในอัลบั้ม ALTER EGO ของน้องลิซ่ารวมถึง ห้า สาวคอนเซปต์ ห้า แอล ของน้องลิซ่าก็มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจนะคะ ห้าสาว world tour รอบโลกได้เลยละค่ะ สวยแหวกแนว สวยไม่ซ้ำแต่จำได้เพราะว่าฉีกแหวกแนว สื่อเอกลักษณ์ออกมาได้สุดปังค่ะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เจอกันนะคะ